รักษาหลุมสิวครบหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมแอบเจ็บไหมเจ็บไหม ตอนแรกกลัวใช่ไหมว่ามันจะเจ็บใช่ไหมเอออันนี้พอกยาชากี่นากี่นาอ่าไปกี่ไปกี่นาที ชั่วโมงหนึ่งเนาะถ้าตามทฤษฎีอะก็ต้องพอกสามชั่วโมงใช่ไหมแต่ไม่มีใครพอกนานขนาดแบบ สามชั่วโมงหรอกเขาก็พอกประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละสามสิบนาทีเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดใช่ไหมล่ะเออ หลังทำ หลังทำหน้าเป็นสีชมพูใช่ไหมแดงแดงใช่ไหมรู้สึกร้อนเผาๆใช่ไหมอ่าแล้วก็อีตรงรอยแดงมันจะหายไปประมาณสองสามวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย หนูทำวันศุกร์ใช่ไหมเราพักหน้าเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ไปทำงานได้ปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเออจากนั้นมันก็จะเป็น เป็นสะเก็ดเม็ดทรายเล็กๆใช่ไหมเป็นเหมือนจุดๆเล็กๆอะเออแต่ก็แบบไม่ได้สังเกตเห็นอะไรใช่ไหมใส่แมสไปทำงานได้ปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมอืม อย่างที่หมอบอกใช่ไหมครบเจ็ดวันหน้าขาวใสขึ้นไหม อ่าขาวใสขึ้นใช่ไหมบอกแล้วไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเออทีนี้พอครบเจ็ดวันสะเก็ดหลุดหมดหน้าขาวใสขึ้นเนาะเออแล้วทีนี้พอครบหนึ่งเดือนเป็นไงหลุมสิวตื้นขึ้นไหม อืมตื้นขึ้นใช่ไหมเออหลุมสิวมีสามแบบใช่ไหมเออมีแบบเป็นวงกลมใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นนกจิกใช่ไหมเอออย่างที่หมอบอกแหละอีไอที่เป็นที่เป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมมันตื้นขึ้นใช่ไหมของหนูตื้นขึ้นเยอะไหม อ่าตื้นขึ้นเยอะนะแต่ว่าอีที่เหลืออยู่คืออะไรแบบนกจิกใช่ไหมที่มันเหลืออยู่ อ่านั่นแหละตรงนี้มันรักษายากก็บอกตามตรงเลยว่าอีที่เป็นนกจิกอะ มันรักษายากใช่ไหมอืม แต่หมอหมอแต้มมาให้ด้วยใช่ไหมตอนนั้นหมอแต้มหมอแต้ม ที ซี เอ ด้วยใช่ไหมเออมันก็ดีขึ้นนิดนึงนะเออหลุมสิวหนูน่ะตรงที่เป็นนกจิกอะไอ้ตรงที่เป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมมันก็ดีขึ้นเยอะใช่ไหม อืม นกจิกทำใจนะได้ประมาณนี้แหละเอ๊ะตอนนั้นทำ subcision ให้ด้วยใช่ไหม อ่าเจ็บไหม ไม่ค่อยเจ็บฉีดยาชาให้ด้วย อ่าสรุปแล้วให้ตื้นขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเจ็ดสิบโอเคเดี๋ยวรอบหน้านัดหนึ่งเดือน อีกเดือนหนึ่งอะรอบวันนี้ทำได้นี่เออทำรอบนี้อีกเนาะเดือนละครั้งใช่ไหมอ่า จ้ะ ไปมาร์กยาชาก่อนเลยนะจ๊ะ